อะไรครับ ยังไง
คนพี่ๆเข้ามาดูกันเหรอ
สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูตอนนี้ก็400แล้วครับ ไม่ทำงานกันแล้วครับ
วันนี้เรามาทำอะไร <laughs> วันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้เรามา
พี่โจ
ได้ยินเสียงปะ ทีมงาน
อ่า
แล้วไลฟ์ที่เพจนี้ด้วย Jack and Joker
ทำไมถึงเลือกฟิลเตอร์นี้พี่บอล
เห็นแผงควบคุมนี้ไหมครับ นี่ผม กดปุ๊บ นิวเคลียร์นะ
แล้วในเนี้ย
ดุ้ม บึ้ม
แล้วออฟ <laughs> เหมือนรายการระเบิดระเทิงนะ
เป็นถ่ายรายการเป็นถ่าย
อ๋อ
รายการเกมโชว์
เขาถามว่าทำไมถึงเลือกฟิลเตอร์นี้
เลือกไม่ได้เลย ผมต้องมีเหตุผลด้วย
<laughs>
เปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนฟิลเตอร์ได้ปะ สวัสดีชบาแก้วเฮ้ย อ่ะถ้าเกิดผมเป็นอย่างนี้คุณก็ถามอีกว่าทำไมต้องเลือกฟิลเตอร์นี้ มันขึ้นอันแรก อันนี้มันไง
ไอ้วันนี้มาทำอะไรบ้าง
วันนี้มาถ่ายมา fitting ครับว่า ชุดแต่ละ character ต้องบอกว่า เข้มข้น
เหนื่อยเหนื่อยไหม
เหนื่อยแต่ว่าน่าจะสนุก
ตั้งแต่เช้า เฮ้ย
ชอบแมว
โอเค
แล้วเราจะเปลี่ยนไปตาม character ในฟิลเตอร์
เอาเหรอ หวานเลย ขึมเลยเหรอ <laughs> ปึ้ง อะไรอะ
อันนี้มันกลัว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเข้ามานะอย่างเงี้ยเหรอ ขึมเลยเออแฮกอาร์สมาร์ทด็อกว้าว อะไรนะ เลยสตาร์
ดาว ดาวเลย
อยาก อ่ะถ้าสมมติพี่บอดาวแล้วใครผ่อน ถ้าพี่บอดาวแล้วใครผ่อน
ผ่อนนี้ก็คือต้องผ่อนหนักเป็นเบานะ อยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ
เฮ้ย ตามกันเลย
คนเรียกแล้วก็เรียกแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเขาเรียกแล้วพี่วอแล้ว บ๊ายบายละ